เส้นทาง unseen ที่คนไทยไม่ค่อยรู้จัก อยากให้พี่แดนนี่แนะนำสำหรับคนที่ยังไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนในปีหน้าให้หน่อยนะคะ
วันนี้นะฮะแดนนี่อยากจะแนะนำเส้นทาง Unseen บาวาเรียออสเตรียนะครับอย่างในแคว้นบาวาเรียนะครับที่เป็นไฮไลท์ของเขานะไม่ว่าจะเป็นที่เมืองกามิชพาเชียเคอร์เทนนะฮะเป็น สอง เมืองนะที่มารวมกันจะมียอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศเยอรมันนะฮะก็คือซุกสปิตนั่นเองนะครับในแคว้นบาวาเรียเนี่ยถ้าเราพูดถึงก็ต้องนึกถึงปราสาทนอยชวนสไตน์นะฮะออสเตรียนะฮะเช่นที่อินสบุกนะครับไฮไลท์ที่สำคัญนั่นคือยอดเขาสตูไบนะครับมีความสูงถึง สามพันสี่ร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเลนะฮะรวมไปถึงที่เมืองเบอร์เตสการ์เดนนะครับเนื่องจากว่าเป็นเมืองที่อยู่ในหุบเขารวมถึงอากาศที่ดีมากๆนะครับใกล้ๆกับเมืองเบอร์เทสการ์เดนเมืองนี้เนี่ยนะจะมีทะเลสาบโคนิกซีหรือทะเลสาบกษัตริย์นะครับเราล่องเรือไปเที่ยวโบสถ์หัวหอมที่มีความสวยงามอยู่ริมทะเลสาบนะครับจุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งเราเรียกว่าลังนกอินทรีหรือว่า Eagle Nest นะครับ Eagle Nest เนี่ยเราจะต้องนั่งรถ shuttle bus ขึ้นไปเที่ยวเห็นไหม unseen มากๆคือสถานที่ที่ใช้เป็นสำนักงานใหญ่ของนาซีนั่นเองนะครับจุดที่เป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งก็คือเซนต์วูฟกังนะครับยอดเขาชาฟเบิร์กเนี่ยนะฮะจะมีรถรางที่ใช้หัวรถจักรดันรถไฟให้ขึ้นไปบนเขาและจุดชมวิวจะเห็นทะเลสาบวูฟกังเห็นเทือกเขาออสเตรียนแอลป์นะฮะมหึมาสวยงามมากๆนะครับจุดไฮไลท์ที่สำคัญนะฮะที่พลาดไม่ได้ในการไปเที่ยวออสเตรียและบาวาเรียก็คือการไปพักริมทะเลสาบ Hallstatt นะครับเป็นทะเลสาบที่สวยงามและมีคนไปถ่ายรูปมากที่สุดในออสเตรียนะครับจุดไฮไลท์ที่สำคัญเรียกได้ว่าเป็น unseen เป็นไข่มุกแห่งออสเตรียที่คนไทยรู้จักน้อยมากคือทะเลสาบทูเนอร์ซีในเมืองเจมุนเดนนะฮะอีกที่หนึ่งนะฮะก็คือสถานีกระเช้ากรุนเบิร์กครับเป็นสถานีกระเช้าและเป็นจุดชมวิวที่สวยงามที่สุดจุดหนึ่งนะครับเขาจะมี treetop นะฮะทางเดินวนเป็นรูปไข่อย่างเงี้ยฮะก้นหอยฮะ ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงจุดสูงสุดเป็นจุดชมวิวทะเลสาบทูเนอร์ซีนะฮะที่ชัดเจนและสวยงามมากๆเรียกได้ว่าเป็นโปรแกรมที่ท่องเที่ยวที่ super unseen จริงๆที่ผมคัดสรรมาแล้ว
พี่แดนนี่มีโปรแกรมพาไปไหมคะ
เส้นทางที่แดนนี่พูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะก็จะรวมกันอยู่ในโปรแกรมออสเตรียบาวาเรียนะครับโดยสายการบินลุฟทันซ่านะประจำชาติของประเทศเยอรมันนะครับแล้วก็บินกลับโดยสายการบินออสเตรียนนะครับเส้นทางมันจะไม่ย้อนไปย้อนมาเราไปลงที่มิวนิกแล้วก็กลับจากเวียนนาก็คือโปรแกรมออสเตรียบาวาเรียสิบวันเที่ยวแบบจัดเต็มนะตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนตุลาคมของปีหน้านะครับและที่สำคัญครับไกด์ที่พาทัวร์นะฮะมีความรู้แน่นอนรีบจองเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับ